สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมจะมาทั้ง unboxing นะครับ แล้วก็มาเป็น first impression ประมาณ quick review อะไรประมาณนี้นะครับ น้ำหอมตัวใหม่นะครับที่ผมเพิ่งได้มา จริงๆต้องได้เมื่อวานแล้วแต่ว่าเมื่อวานผมออกไปทำงานไปเรียนมาอะไรเงี้ยแล้วก็กลับดึกเนาะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามาทำวันนี้แล้วก็เมื่อเช้านี้เนี่ยตอนแรกผมจะทำคลิปตอนเช้านี้เลยนะครับ แต่ว่าผมไปเอาของช้าเนาะแล้วก็เราต้องออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าผมก็จะตอนเช้าเนี่ยผมฉีดลองในกล่องไปแล้ว เดี๋ยวทำให้ดูว่าผมฉีดยังไงเนาะแล้วก็ฉีดที่มือไป2สเปรย์นะครับแล้วผมจะพูดถึงกลิ่นเปิดของมันแล้วกัน แล้วก็กลิ่นที่มันอยู่บนผิวผม ประมาณน่าจะประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงได้แล้วนะครับ แล้วก็กลิ่นที่อยู่บนกล่องสัก 3-4 ชั่วโมงเนาะก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าน้ำหอมตัวเนี้ยมันไม่ค่อยมีขายในไทยมากเท่าไหร่ เพราะว่าผมเช็คในเว็บ Central แล้วก็เว็บของ King Power อย่างเงี้ยไม่มีน้ำหอมตัวนี้อยู่เลยนะครับแสดงว่ามันก็หายากในไทยพอสมควรเลยแหละ ที่ผมได้มาก็หามาได้จากกลุ่มน้ำหอมนะครับก็ซึ่งเป็นราคาที่ดีมากๆ แล้วก็คิดว่า tester มันไม่น่าจะมีนะครับแล้วก็หาหลอดแบ่งหรือหลอดทดลองเนี่ยค่อนข้างที่จะยากพอสมควร ก็เลยคิดว่าเรามีโอกาสเรามีแบบว่าช่องทางที่จะได้น้ำหอมตัวกลิ่นนี้มาแล้ว เราก็อยากแบบว่า ผมก็ไม่อยากให้โอกาสมันหลุดลอยไปนะเพราะว่าด้วยเรื่องของความที่มันหายากด้วย แล้วก็ในเรื่องของราคาที่มันก็ค่อนข้างที่จะดีเนาะที่พี่เขามาขายแล้วก็พี่คนที่ขายผมเนี่ยเขาก็ดูน้ำดูช่องผมด้วยก็ขอบคุณพี่เขามากเลยนะครับงั้นเรามาเริ่มที่ตัวน้ำหอมตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับนั่นคือ Montblanc Individuel นะครับ ชื่อก็อ่านยากพอสมควรนะ Individuel นะครับเดี๋ยวเอาให้ดูกล่องก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ กล่องก็จะเป็นเหมือนสีเทาๆนะครับมันก็จะสะท้อนถึงโทรศัพท์ผมเลยนะ ประมาณนี้ ผมยังไม่ได้เช็ค batch code เหมือนกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะหลังจากถ่ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเช็คให้นะว่ามันยังไงแล้วเดี๋ยวจะแปะรูปไปให้แล้วกันนะครับ กล่องก็ค่อนข้างจะผมว่ามันเป็นกล่องพลาสติกปกตินี่แหละแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็มีความเรียบหรูแล้วก็ดูแบบว่าเป็นแบรนด์Montblanc พอสมควรเนี่ยก็จะมีรอยแบบว่าเหมือนเขาสลักไว้หรืออะไรสักอย่างข้างหน้าเนี่ยครับแล้วก็มีMontblanc เขียนอยู่ข้างล่าง ใช่แล้วก็เป็น Eau de Toilette นะครับเป็น 75 ml หรือว่า 2.5 ounce นะครับFluid ounce ประมาณนี้ แล้วข้างหลังก็จะมี Montblanc Made in France ประมาณนี้นะฮะ โอเค batch code เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
A few moments later.
โอเค batch code ก็จะอยู่ข้างใต้นี้นะครับเดี๋ยวผมไปเช็คให้เดี๋ยวผมจะแปะรูปขึ้นมาให้ละกันนะครับ แล้วก็จะมีบาร์โค้ดอะไรประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะฮะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีอันนี้อันหนึ่ง ก็จะมีน้ำหอมแหละ ก็มันก็ไม่เชิงแบบ unboxing เนาะเพราะว่าผมก็ฉีดแกะฉีดลองไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรน่าจะประมาณฉีดไปประมาณสัก 3-4 สเปรย์ขวดสวยงามมากนะครับ คือที่ผมอยากได้เพราะว่าผมก็ ดูรีวิวมาหลายช่องแล้วแหละ ดูไม่ว่าจะเป็นของJeremy Fragrance นะครับ หรือว่าจะเป็นช่องของในไทยก็ตามแหละเขาก็มีรีวิวตัวนี้ไว้เยอะพอสมควรแล้วแหละ แล้วก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่ก็มีความน่าสนใจแล้วก็อยากได้มานานแล้วไม่รู้ว่าอยู่ในคลิปของ Perfume Wish List หรือเปล่าที่ผมอยากได้นะไม่รู้ว่ามีกลิ่นนี้อยู่หรือเปล่า แต่ว่าคิดว่าไม่น่ามีนะครับ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยผมไม่ได้เคยลองมาก่อนด้วย อันนี้ก็จะเป็น blind buy ของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝาให้ดูอะไรก่อนเนาะ ฝาก็มีความสวยงามมากๆนะครับ ข้างล่างก็จะมี batch code ด้วย batch code อันนี้จะเห็นง่ายกว่าเนาะ ก็จะเป็นเลข 08i42i165b นะครับ เดี๋ยวไปเช็คมาให้อีกทีแล้วกันครับ ฝาก็ไม่ใช่แม่เหล็กนะ จะเป็นฝาแบบ ดึงก็ค่อนข้างจะยากนะ มันก็มีความเหนียว มีความอะไรเงี้ย แล้วก็คือฝามันแน่นมากนะครับ มีความแบบแป๊กเลยนะ ก็ถือว่าแน่นพอสมควร แล้วก็เปรียบเทียบกับไอ้ตัวเนี้ยผมก็มีMontblanc อีกตัวหนึ่งครับ เป็น Legend Spirit แต่ว่าเนี่ยเป็น tester แต่ก็เขามีฝามาให้ครับ ฝาก็ถือว่าแน่นเหมือนกัน แต่ว่าเนี่ยจะแบบแป๊กไม่ดังเท่า Individual นะครับ ก็ถือว่าแบบอันเนี้ยอาจจะต้องระวังหน่อยถ้าถือด้วยฝานะครับ เพราะว่ามันก็หล่นแล้วใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าตรงเนี้ยถือด้วยฝาได้แน่นพอสมควร เขย่าก็ไม่ค่อยตกนะครับ แต่ว่าอาจจะมีแบบเสียวๆนิดนึงอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวขวดแล้วก็ตัวแพคเกจจิ้ง ทั้งต่างๆนะครับ งั้นเดี๋ยวมาลองกลิ่นกันเลยดีกว่านะครับ ตอนแรกผมก็ฉีดไว้ประมาณเนี้ย ผมจะคลิปใหม่ของ Jeremy Fragrance นะครับ เขาจะฉีดไว้ประมาณตรงนี้ เอามาให้ดมง่ายๆนะครับ คือกลิ่น เดี๋ยวผมจะบอกทั้งกลิ่นของทั้งกระดาษแล้วก็ทั้งข้อมือเลยนะ เอากลิ่นเก่าๆก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยฉีดใหม่อีกทีนะครับ กลิ่นมันจะไม่ค่อยได้กลิ่นแล้วแหละ มันจะเป็นแบบว่า กลิ่นค่อนข้างจางแล้วแหละ แต่ว่าผมจะได้กลิ่นแบบว่านวลๆกลิ่นแบบว่าไม่ได้ออกไปทางเซ็กซี่นะ มันจะเป็นแบบว่านวลๆสะอาดสะอาดอะไรประมาณนี้เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราผมจะฉีดที่ข้อมือ เอ้ยจะฉีดตรงนี้นะครับ อีกสักสเปรย์หนึ่งแล้วก็ฉีดที่กระดาษสักสเปรย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูสเปรย์ด้วยเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ที่กระดาษสเปรย์หนึ่ง เอาตรงนี้ผมตรงนี้นะครับ โอเค คือประมาณนี้ก็ได้กลิ่นแล้วแหละ เปิดมาเนี่ยมันจะมีความแบบ synthetic มากๆ แล้วก็ มันกลิ่นแบบซ่าๆกลิ่นแบบสะอาดสะอาดเลยอ่ะ มันเป็นน้ำหอมที่สะอาดนะ แต่ก็มีความแบบเปรี้ยวซ่า มีความ masculine มีความ ลึกลับ ลึกลับหน่อยๆ แล้วก็มีความน่าค้นหา มีความน่าสนใจในกลิ่นอยู่ แต่ก็ ผมว่าถ้าคนที่ไม่ชอบน้ำหอมที่ synthetic มากก็ถือว่าใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ เพราะว่า มันมีความ synthetic ก็จริงแหละ แต่ว่ามันแบบไม่ได้แสบจมูก ไม่ได้ฉุน ไม่ได้รู้สึกอันตราย หรือว่าไม่ได้รู้สึกรำคาญอะไรเลยนะครับ เป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายพอสมควร แล้วก็เป็นกลิ่นที่ คนทำงานหรือว่าวัยทำงานใช้ได้เหมาะมากๆเลย แล้วก็รู้สึกถึง fruity แต่ว่าเป็น fruity ที่ไม่ใช่แบบว่าสดใสสดชื่นไม่ได้มีความหวานอะไรแต่เป็น fruity ที่ให้ความรู้สึกซ่าให้ความรู้สึกเปรี้ยว นิดเดียวให้ความรู้สึกที่เหมือนแบบว่า เป็นคนที่เพิ่งอาบน้ำใหม่แต่ว่าใช้สบู่อาบน้ำที่ มีความสดชื่นมีความเรียบง่ายไม่ได้มีกลิ่นอะไรเยอะแยะอะไรประมาณนั้นนะครับ ถือว่าเป็นกลิ่นหนึ่งที่ผม ดมครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว้าวเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่ามันดีมากๆมันจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมจะใช้บ่อยๆเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่า มันใช้ง่ายแต่ว่าถ้าอากาศร้อนๆหรือว่าผมเป็นคนขี้ร้อนอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ง่ายหรือว่าใช้ได้ยากขนาดไหนเพราะว่า ผมก็คิดว่าพนักงานออฟฟิศหรือว่าคนทำงานในห้องแอร์เงี้ยมันจะใช้ได้สบายมากๆเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเด็กนักเรียนหรือเด็กมหาลัย จะเหมาะไหมก็เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวอีกทีหรือว่าจะมาทำแบบว่าตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำเป็นแบบว่าเป็นอีกคอนเทนต์อีกแนวหนึ่งสำหรับน้ำหอมแล้วก็เดี๋ยวจะ ตัวนี้อาจจะยังไม่มีแต่ว่าอาจจะเป็นตัวอื่นมาก่อนก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันครับจะไม่เชิงแบบรีวิวหรอกจะหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าหาข้อดีให้มันหรือหาข้อเสียให้มันอะไรเงี้ยถ้าคุณจะซื้อน้ำหอมตัวนี้หรือว่า หลายๆตัวที่ผมมีน้ำหอมขวดเต็มอยู่อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปแนวนี้ก็พูดไปก่อนละกันนะครับอาจจะเป็น เดือนหนึ่งอาจจะเป็นขวดหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เดือนหนึ่งจะเป็นขวดหนึ่งอะไรอย่างงี้ครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยกลิ่นตัวเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่ มีความสะอาดมีความหรูหราด้วยแล้วก็ราคาไม่แพงมีความซ่ามีความสดชื่นมีความเปรี้ยวนิดๆทำให้รู้สึกว่าน้ำหอมมันมีความแมนมันมีความ เป็นผู้ชายที่แต่งตัวดูมีระดับนิดนึงก็ได้หรือว่าออกไปทาง casual หน่อยก็ได้หรือว่า formal จ๋าๆเลยผมก็คิดว่ายังได้อยู่เหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบไปเที่ยวกลางคืนไม่ได้ไปเดทไม่ได้อะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่น้ำหอมผู้ชายที่มีความโรแมนติกหรือว่ามีความน่าดึงดูดน่าสนใจอะไรขนาดนั้นแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมีน้ำหอมที่ใช้ง่ายมีความสะอาดอะไรประมาณนี้เนี่ยเลยนะครับแล้วก็ราคาที่ผมได้มาเนี่ยประมาณ 1,300 บาทเท่านั้นเองในปริมาณ 75 ml ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วก็ รู้สึกว่าไม่ได้เสียดายที่ซื้อมาแล้วก็รู้สึกว่าตัดสินใจถูกแล้วที่ซื้อน้ำหอม Montblanc Individuel มานะครับ ก็คลิปเนี้ยเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเป็นแบบ unboxing แล้วก็ เป็น first impression quick review อะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ไม่อยากจะโดดสรุปอะไรว่าน้ำหอมตัวนี้มันเป็นกลิ่นที่ดีหรือว่าเป็นกลิ่นที่แบบทุกคนต้องมีเพราะผมรู้สึกว่า ก็ยังไม่ได้ฉีดลองใช้ทั้งวันอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้มันดีแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากอยากให้ทุกคนหามาลองนะถ้ามีโอกาสครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะหายากพอสมควรถ้าใครหาได้ก็หามาเลยโดยเฉพาะคนทำงานหรือว่าพนักงานออฟฟิศผมคิดว่ามันเหมาะมากๆเลยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับตัวน้ำหอม Montblanc Individuel นะครับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรหรือว่าจะเป็นอยากให้ผมทำน้ำหอมเกี่ยวกับตัวไหนหรือว่าเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามกันนะครับสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แล้วก็ติดตาม Instagram ผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับผมครับ